อ่ะ อันดับแรก นะครับ เราจะใส่ปลาดิบเข้าไปนะครับอ่ะผมใส่เข้าไปก่อนเลยไข่หวานนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม จะทำหมดนี้เลยนะครับเผื่อให้น้องๆพนักงานได้กินด้วยไข่หวาน ปูอัดนะครับไปด้วยกันนะครับคุณลูกค้าแซลมอนนะครับโอ้โห แซลมอนอันนี้ผมทำเยอะหน่อยเดี๋ยวจะให้น้องๆพนักงานได้ชิมด้วยกันด้วยนะครับเนี่ย นี่ฮะ หอยปีกนกอันนี้หอยปีกนกนะครับ แต่ถ้าเป็นบุฟเฟ่ที่ไฮโซใส่ได้หมดนะแต่ทองหล่ออาจจะไม่ครบเท่าไหร่หอยปีกนกนะครับที่ขะเข้าไปเนี่ยแล้วก็ทูน่าอากามิอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็โฮตาเตะอันนี้โฮตาเตะของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับมา เป็นอาหารมีประโยชน์ครับแต่ผมจะทำให้คุณไม่เบื่อ ใส่ปลาดิบเข้าไป แล้วแต่ลูกค้านะครับอันนี้ซาโจสาธิตให้ดูว่าจริงๆไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับดู ทามาจิ อุ้ยถ้วยจะเล็กไปด้วยไปนั่นน่ะจะคนได้ไหมน่ะเดี๋ยวถ้วยใหม่หน่อยไหม ได้อยู่เนาะ มันจะเยอะอ่ะได้อยู่เนาะอ่ะแล้วก็ใส่ครบหมดแล้วนะครับคุณลูกค้าดูนะ ซาโจใส่ครบแล้วนะครับ เนี่ย ใหญ่ๆแบบนี้ ใส่ปลาดิบรวมไปทั้งหมดแล้วฮะนัตโตะเราที่เตรียมมา เราแกะเลย เนี่ย ทำให้มันเสร็จร้อนๆเลย กินไปด้วยแกะออกมาแบบนี้นะครับเนี่ย บางท่านก็อาจจะสับก็ได้นะครับแต่ซาโจ้ไม่ต้องมันอร่อยนี่ฮะดู นี่ดูชัดๆเลย เนี่ย ผมจะทำเป็นหน่วยครับคุณลูกค้า ใส่เข้าไปเลยแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้มันถ้าร้านญี่ปุ่นก็บางที่ก็อาจจะมีขายนะครับ มันอร่อยมากนะคุณลูกค้าสำคัญมันมีประโยชน์ นี่แค่ปลาดิบมีประโยชน์แล้วไม่พอเนี่ยคนญี่ปุ่นถึงได้กินแต่อาหารที่มีประโยชน์มีประโยชน์เห็นไหมฮะเนี่ย ใส่เข้าไปเนี่ยแบบนี้ นัตโต้ใส่เข้าไป เนี่ยนะครับ คุณลูกค้าคอยดูนะเห็นซาโจ้ทำแบบนี้นะซาโจ้จะเตรียมให้แต่ อารีเนี่ยผมจะก็ไปเตรียมให้ไฮโซ อารีอยู่ในบุฟเฟ่ผมจะให้มีกินนะครับดูใส่เข้าไปครบแล้วนะฮะมันจะมียางยืดๆอย่างนี้เนี่ย แบบนี้เลยนะแบบนี้เลย ทีนี้ เราจะใส่ไข่เข้าไปตรงนี้นะครับอันนี้ถ้วยใหญ่ผมจะใส่2ฟองนะ ใส่ไข่เข้าไป หัวนก2ใบ ครับเนี่ยใส่ไข่เข้าไปแบบนี้เห็นไหมครับ โอ้ขอกระดาษให้ซาโจ้หน่อยนะครับเนี่ยดูฮะ เนี่ย แบบนี้เสร็จ ทีนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออย่างเงี้ยผมต้องใส่ให้ครบก่อนอันนี้ครับต้นหอมดูนะครับลูกค้า ใส่ไปเลยครับ เนี่ย คนไม่เป็นไรผมใส่ให้ลูกค้าดูก่อนอู้อร่อยมากดู เนี่ย เห็นไหมครับ ใส่ต้นหอมเข้าไปนะครับ ถ้ากินได้แบบซาโจ้นี่ยิ่งดี นี่ อันนี้คือมัสตาร์ดฝรั่งทั่วไปเนี่ยดูนะฮะเนี่ย ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้มันเยอะนะซาโจ้ทำให้ดูเยอะคนเข้าไปเลยทีนี้เห็นไหมฮะ โอเคไหมฮะอันนี้ผมจะใส่โอบะนิดนึง นี่โอบะ ผมสไลด์มานิดนึงเห็นไหมฮะ นี่แหละครับคุณลูกค้ามันคือสุดยอดเมนูที่ผมอยากให้คุณได้ทาน แล้วก็ วาซาบิ หวาน วาซาบิ นิดนึง วาซาบิไม่ใส่ก็ได้ มันตัดจะมีความเปรี้ยวหน่อยอ่ะ ลูกค้าจะครบแล้วนะนี่ดู นี่ครับ เนี่ย โชยุราดลงไป ครบแล้วนะโชยุราดไปเลย อันนี้จะเป็นกับแก้มกับข้าวไปในตัวเลยดูนะครับลูกค้าดู ใส่เข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยใส่เสร็จแล้วนะครับ มาถึง